โอ้ ลึก เฮ้ย ลุงเนตรมาส้มปากจุโล ค่ำแล้ว ส้มปากจุโล ไม่ขอแนะนำเด้อ ที่ลุงเนตรว่าแม่นครับผม คือกันกับผมนี่นะ ผมก็บ่ขอแนะนำนะครับเด้อ เอามันแก้วใส่ว่าซั่นนี่นะนี่ บ่อยากขอแนะนำ ลุงเนตรก็บ่ขอแนะนำเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าไม่ขอแนะนำนะ ปึ๊กๆ น่ะ ไม่ขอแนะนำ ชอบใครชอบมัน ลุงเนตรว่า ไอ้ปึ๊กนั่นแหละ กันหนาวเนาะ แก้หนาว เข้าใจเลยแหละ จริงเป้ง ผมก็อยากบอกเพื่อนๆ งานเหมือนกันนะ นี่ ให้ผมทำคนเดียว เพราะว่าผมจะลองดูก่อน ถ้ามันถูกยังไงก็ค่อยว่ากัน แต่อันนี้พิสูจน์แล้วครับผมว่าผ่านเด้อนี่เด้อ เพื่อนๆ ไปใช้วิธีเอาเลย เพราะว่านี่มันเข้าจริงๆ นี่ แค่ผมทำแล้วมันไม่โดนมันไง มันเร็ว มันเร็ว ต้องใช้กับตัวใหญ่ แต่นี่ผมจะมาลองแบบใหม่ มันแก้ว มันแก้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้อยู่ในคนโบราณ คนตะกี้ตะเก่าเนาะ เพิ่นเว้าก็เว้าว่า มันแก้วนี่แหละ มันกินในโหในโสมแต่เก่า มันเข้ามากินได้หนู เขาว่าหนู อีหยังอันนี้ โอ้โห กบพร้าวใหญ่ เอานี่เลยไหม เอานี่ละ ตัดสินใจเอานี่ละ เดี๋ยวผมจะเปิดหญ้าจักหน่อย นี่เลย เอานี่เลย เอาตรงนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ เอาตรงนี้มันเลยนี่ มันมีขุยที่มันมาหากินอยู่นี่ นี่ แบบนี้มันต้องเอาเหยื่อใหม่ๆ แปลกๆ เนาะ เอาเหยื่อใหม่ๆ แบบแปลกๆ หน่อย นี่มันแก้ว มือมันแก้วนี่ใส่หลุมมันเลย นี่ ซ่อนตัว อ้าว เจ้าปุ้ย นอบาดนี่ โอ้ย โดนแล้วนั่น เอ้ย ลั่นจนได้พี่น้องเอ้ย บาดนี่ โอ้ย ปรมาจารย์เนาะ ลุงเนตรบอกว่าถ้าลักลั่นอย่างเงี้ยนะ ลักลั่นอย่างเงี้ยนะ ถ้าลักลั่นอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ ลุงเนตรว่าตัวใหญ่ นี่ ถ้ามันลั่นอย่างงี้นะ ถ้ามันลั่นอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ ลุงเนตรว่าตัวใหญ่เลยแหละ โอ้ ถูกในท้อนลุง สิได้รู้กันบาดนี้ บ่ลั่นแท้ๆ เพราะว่ามันลั่นผมลืมเอาใหม่ โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ แบบนี้นะ เข้าคู่หรือเปล่าลุง ลั่นสองทีน่ะ อาจจะสองตัวนะ เอ้ย ผมเคยเห็น เกิดมาผมก็เคยเห็นดีนะครับผม มันเข้ากองห้ำผมไหม เขาตะกี้เขาเจ้าเอาอันนั้นตัว เอาผาหนังกระติกยิงนะครับพี่น้องเฮา ผมก็เกิดทันอยู่ รุ่นผู้เฒ่าพุ้นละ ผู้เฒ่าผู้โอเนาะครับเนาะ เอาละบาดลั่นที่สอง มันเข้ามาหาผมน่ะสองตัวมันนี่ บักใหญ่เลย เขามาต่อสู้กัน โอ้ย บาดนี่หลุดไปเลยบาดนี่ โอ้ย หลุดไปเลยบาด โอ้ย ลายเลยบาดนี้ แย่แล้วบาดนี้ อ่ะ เอาตัวนี้ซะ เอา ยังมีอีกตัวหนึ่งครับผม เพื่อนๆ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ หรือว่า FC โอ้ย ผมก็บอกว่าผมไม่รู้จะไปยังไงมายังไงอะนะ เพราะว่าเวลาผมคิดถึงเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนคนติ๊งต๊องไปเลยแหละ แต่ทุกวันนี้ผมได้รู้จักเพื่อน แล้วก็ อ้าว อันนี้ก็หลุดไปอีก อ้าว สงสัยอยากได้รวงข้าวหรือเปล่า อยากได้รวงข้าวหรือเปล่า ไม่มีปัญหา จัดไป จัดไป คงอยากได้รวงข้าวอะแหละ ผมว่า ไม่มีปัญหา จัดไป นี่ นี่ อาจจะชอบตรงนี้ อาจจะชอบตรงนี้นะ อาจจะชอบตรงนี้ มา พี่น้อง เข้าไปนำกันโลดบาดนี้ บ่มีพลาดอยู่แล้ว โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ย มือไปพลาดนิดนึง ขอโทษจริงๆ เอาละบาดนี้ ลูก อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปลุยพุ้นบาดนี้ สองหลังนี่ เดี๋ยวเอาไปใส่กันทีหลัง ไป โอ้ ขึ้นไปนี่ เอาละ ไป ลมเอง